ภาพลุคแรกญาญ่าแลนดิ้งถึงปารีสเรียกได้ว่ายังสวยและเป๊ะอยู่เสมอค่ะ หลังแลนดิ้งถึงเมืองน้ำหอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนางเอกซุปตาร์ลูกครึ่งญาญ่าอุรัสยา หลังเดินทางเตรียมไปร่วมชมแฟชั่นโชว์หลุยส์วิตตอง ที่จัดขึ้นในวันที่ 6 มีนาคม เวลา 20:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย ในฐานะ Friend of the House ของหลุยส์วิตตองล่าสุดญาญ่าอุรัสยาปรากฏตัวใน total look สุด cool เรียบง่ายในโทนสีเบจเรียกว่าทั้งสวยทั้งเท่ พร้อมกระเป๋าถือรุ่นไอเทมล่าสุดจากหลุยส์วิตตอง ที่ดูแล้วเรียบหรูแพงสมฐานะซุปตาเบอร์ต้นของวงการบันเทิงในประเทศไทยเลยทีเดียว โดยแฟนๆ เห็นภาพนี้ของทางด้านสาวญาญ่าแล้ว ต่างก็กดไลค์และคอมเมนต์ให้กับความสวยและน่ารักของเธอกันรัวๆเลยจ้า